สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้านะครับ หนึ่งในทีมงาน เซเว่นฮันเดรด Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้นำนีโม่นะครับ มุกทองหรือว่ามัลติมุกทอง จากบ้านอาจารย์น้อยนะครับ พ่อของเขาผมประมูลมาชุด หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ สวยมากครับปลาตัวนี้เลี้ยงมาอ้วนตึบเลย ตะเกียบแหลมนะครับ ชายน้ำตัดตรง หางกระโดงใหญ่มากครับ ปลาชุดนี้เป็นจำนวนทั้งคอกเลยนะครับ สวยครับ ผมเปิดให้ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะนะครับเดี๋ยวผมจัดหาตัวเมียคอกเดียวกันให้ไปด้วยนะครับ เอาไว้ทำเป็นจำนวนเลยนะครับ ปลาตัวนี้มุกสวยครับ มุกกระจายเต็มตัวสีทองเลยนะครับ เบสตัดกันชัดเจนเลยนะครับ สีของปลาเป็นเบสตัดกันสวยงามครับ ส้มเป็นส้มเหลืองเป็นเหลืองแดงเป็นแดงเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขโชคดีนะครับที่ร่วมประมูลปลากับอุดร โอซีเบต้าในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ